อุ้ย วันที่1อุ้ยรับของได้ด้วยเยี่ยม มันเป็นแบบว่าอารมณ์เหมือน Dead by Daylight เลยนะช็อตนี้โอ้ยโคตรเชื่อเหมือนแรง7ด้วยคืออะไรไม่รู้ลืมกำลังโหลด Spec Lab โอ้แต่ละคนเลขยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหมน่าจะเป็นเลเวลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแค่เข้าห้องมาก็เล่นได้เลยเหรอแย่จัง อุ้ยดีจังเฮ้ย Legend Dark เป็นเขาเรียกอะไรฆาตกรนะครับแหม Legend is คือฆาตกรนะครับเอาน่ากลัวซะด้วยไงดูหน้าตาแล้ว โอ้โหแล้วตัวผมยังใหญ่อะลบยังไงเนี่ย กด E เก็บอะไรอะ หาของเหรอ อ้าว โอเค อ๋อ Holy shit คืออะไรอะ คืออะไรครับคืออะไรอันนี้คืออะไรไอเราก็เห็นว่ามันแบบว่า มันก็เหมือนจะเก็บได้หรือเปล่าแล้วก็กลัว ที่ไหนได้หุยมันได้ยินเสียงแบบว้าว้าเงี้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยว เช็ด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  มันเห็นผมมันเห็นผม อ่ะ อ้าวแล้วทำไมมันออกยากออกเย็นจังเลยเนี่ยโอ้ยผมว่าฆาตกรแม่งแบบว่า โกงอยู่นะดูจากวิ่งโคตรเร็วแล้วเราทำไงได้ทีเนี้ย สงสัยคงต้องปล่อยจอยก่อนช็อตนี้ปล่อยฝากไว้ก่อนแล้วกันแล้วตาหน้าเอาจริงเละหัวเราจะตาย Game over จบแล้ว โอ้นี่คือที่มาของคำว่าเล่นน้อยคอยนาน <laughs> แหมมีอยู่จริงเล่นน้อยคอยนานนะครับจื๊บไหนรอโอกาสต่อไปเลย อีก3 นาทีนะครับเกมจะเริ่มขออนุญาตตัดไปช่วงนั้นเลยแล้วกัน ไม่ใช่ผมแน่นอน อันเน่เตอร์ โอ้โหแต่งตัวซะไม่ใช่ฆาตกรแล้วมั้งเนี่ยโอ้มีเนี่ยมีเนี่ยวงแหวนกับเดสอันนี้เหรอ สังสาระ <laughs> เฮ้ยเราจะหนีรอดยังไงอ่ะจะมีเนี่ยอย่างนั้นก็มา โอ้โหเจริญละ เอาละตอนนี้เราต้องเรียนรู้งานนะครับเราต้องทำอะไรบ้างโอเคน้ำสีเขียวไม่มีผลต่อตัวละครเรานะครับหาทางหนีที่ไล่ไว้อันนี้คือ2 2แล้วเอามาทำอะไรอะไรคือ2ไม่มีอะไรใช่หรือไม่ โอ้แล้วตัวผมยังใหญ่เอาแล้วข้อเสียของการตัวละครใหญ่มันอย่างนี้เองโอ้ my god ตอนนั้นเพื่อนยังปลอดภัยครับตอนนั้นเพื่อนยังปลอดภัยกด E เราเก็บของทำไมแก๊สสามารถคืออะไรอะแก๊สอะไรคือแก๊สสามารถผมเก็บมั่วๆก่อนแล้วกันนะให้ผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง มันทำอะไรได้มันทำอะไรได้มันทำอะไรได้ เนียนมากมั้งเนี่ยแขนเนี่ยโอเคเพื่อนนอนตรงนั้น เพื่อนตาย เรียบร้อยถูกทำร้าย ผมแอบไม่เนียนเลยอ่ะเอาดี เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันมา จากไหนไม่รู้ เรียบร้อยใครๆก็รู้ว่าผมอยู่นี่ตัวยังใหญ่บักเอกอะเรียบร้อยเอ้ยเอารอดเหรออ๋อไม่รอดไม่รอดเรียบร้อยแล้วทำไงอะทีเนี้ย ผมต้องไปเปลี่ยนตัวละครเป็นตัวผมของมาดิคุณผู้ชมเพราะผมตัวใหญ่อย่างนี้แบบว่าโอ้โหศัตรูเห็นตั้งแต่สี่แยกไฟแดงอะดีคานออกแล้วกันมีเพื่อนปะ เพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนเอามันไม่ใช่เพื่อนดิมันศัตรูนี่นะ เรียบร้อยครับ โดนลาก่อนครับคุณผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้า แตกอันไหนกันไหนๆแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปตั้งค่าตัวละครให้เป็นตัวเล็กๆก่อนแล้วกันนะครับเจอกันกลับมาใหม่นะครับผม โอ้ยห้องนี้ดีห้องนี้คนเยอะจัดไปโอ้ โหโหเสียงแตกแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย60เลย9วินาทีครับคุณผู้ชมลองดันใหม่เลยแล้วกัน โอ้โหแล้วคนนี้ โคตรน่ากลัวเอาแล้วแป๊บเราก่อนอื่นแล้วเก็บอุปกรณ์ก่อนขวดแตกนักฆ่าจะมาที่นี่ในไม่ช้าโอเคระหว่างนี้เราก็เก็บของก่อน เฮ้ยจุ๊บ เก็บ เฮ้ยเด็ด
โอ้กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เช็ด โอ้ย ไงเป็นงั้นอะไงเป็นผมอะ เพื่อนอยู่ตรงหน้าเลย เล่นน้อยคอยนานของจริงนะฮะโอเค อีตาอะห้องแล็บอวกาศอันนี้ของจริงแล้ว ของจริงแล้วห้องนี้เอาจริงแบบ 100% สมาร์ท ใครจะได้เป็นฆาตกรครับเรามาดูกันดีกว่า ไม่ใช่ผมแน่นอน อุ้ยเชี่ยเกือบอุ้ยแต่ถ้าเป็นก็ดีนะ โอ้โห ฆาตกรแต่งตัวน่ารักซะด้วยเนี่ยจะกลัวยังไงวิ่งหนีวิ่งเข้าใส่เลยดีกว่าโอ้ยโอ้โห เพื่อนเราก็ทำไมเพื่อนเราวิ่งเร็วยังอ่ะ มันมี perk ด้วยเหรอมันมี perk แล้วแน่ๆเลยเนี่ยมีปัญหาเข้าแบบนี้อีกแล้วว่ามันเข้าแบบยึกยือยึกยืออ่ะ เนี่ยมันติดอะไรอ่ะมันชอบติดอ่ะวิ่งติดตลอดเลยอ่ะ เนี่ย มันติดอย่างเงี้ยมันติดอะไรอ่ะ โอ้เขาอยู่ข้างล่าง ต้องไปช่วยเพื่อนต้องไปช่วยเพื่อน นะรอโอกาสก่อนรอโอกาสก่อน เรียบร้อยเรียบร้อย ลงไปมาดิลงไป อย่านะอย่าไปโล อย่าไปรอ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  อะ <laughs> โอลิจิตโอลิจิตเอาเด้อ ขึ้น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 สวยสวยสวยมากสวยมากสวยมาก3 นาที3 นาทีทุกคน อ๋อเชิด เชิด อย่าไปเตะ โอ้โห เราก็นึกว่าจะช่วยเพื่อนได้ เพื่อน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 สวยเพื่อนเพื่อนเพื่อน let's go สวยดีสวยดี ไปเพื่อนไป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  เราทำไงต่ออยู่ข้างล่างแน่ๆอยู่ข้างล่างแน่ๆที่รู้ โว้ ล่างเราล่างเรามีทางขึ้นลงกี่ทางอ่ะ เรียบร้อยไป let's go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  ว้าว หนีหนีแล้วจูหนีแล้วไม่อยู่ละ เฮ้ยเฮ้ย หนีแล้ว หนีแล้วไม่อยู่แล้วหนีแล้วไม่อยู่แล้ว เอ๊ะเฮ้ยทำไมเพื่อนยืนได้อะตอนเพื่อนเจ็บอะด้วยข้างล่างไอเราก็เป็นคนรักเพื่อนซะด้วย ทันไหมอะไม่น่าทันแล้วน่าจะหายโตอ๋ออยู่ข้างล่าง เย่เย่ ทำไงดีทำไงดีหาที่หลบหาที่หลบจนกว่าจะครบ1 นาทีจะเหลือ1 นาทีแล้วเราก็จะออก นะครับ Let's go ไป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 ออกออกออกนี่ไง โคตรเอาเลยครับจาน เนี่ย ไงทุกคนผมบอกแล้วผมเอาจริงแล้วตอนนี้ โคตรยังตึงอ่ะโคตรตึงเลยจริงนะเติร์ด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 